ดีดีนะดีนะ
ไอ้แบกต่อยพี่แรงอยู่ เราเล่นเราเล่น
เอาครูเขาเตรียมกันอีกแล้ว
อ่าสิงโตสิงโตอะไรเนี่ย อุตส่าห์ส่งให้เบลล่านะสิงโตนะ เฮีย เฮีย ไปดูดีๆดูดีๆเอาดิเอาดิ บอกดีบอกดีตัวเออ มีอะไรแบบนี้ดูดิ ทนได้ไหมเจอของจริงอ่ะนวมแปดออนอ่ะหนักอย่างเงี้ยเอาดิตกใจไหม เอาดิรับเดียวเหรอรับเดียวเหรอรับเดียวเหรอคืนดิ ต่อยน้องเหรอต่อยเหรอยังไง เอาดิ ปึ๊บเอาคู่กับบ้างเออเออเฮ้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ยเอาดิเอาดิเออ ไหนชุดสี่เป็นไงชุดสี่อ่ะเฮ้ยปากแตกแล้วพี่เฮ้ย หลอก เร็วดิไปเร็ว แบ็คชุดสี่ไงใส่ดิแบ็คไม่รอดิไม่รอดิอ่าไม่รอเนี่ยเรารอเขาจะถึงหน้าเราไม่แยบอ่ะจะถึงอยู่แล้วเนี่ยมัดหน้าออกดิเออทำก่อนมัดหน้ายาวไปดิ เขาจะถึงเลยอยู่แล้วไม่กวนเขามาเลยอ่ะเนี่ยพูดไปดิมัดอ่ะ แยบมั่วแยบมั่วไปดิแค่เออเร็ว รออย่างเดียวบางทีมันไม่ได้นะมันต้องออกก่อนนะเขาจะถึงอยู่แล้วเนี่ยหาจังหวะทำมาดิ ปั๊บเออคู่เขาบ้างต้องมีจังหวะคู่เขาด้วยเนี่ยเห็นไหมอ่ะปุ๊บ รอมีแต่โดนเขาเดียวนะ มีคู่เขาบ้างดิขายืนไงปุ๊บ ล่างบนสลับเออเออดูปั๊บเออเนี่ยไปเดินเออ เดินต่อยสวยกว่าแบ็กอะต่อยไม่สวย เออ หงายหมัดเอ้ยเอาเอาเลยต่อยอย่างงี้เดี๋ยวให้เพิ่มยกหนึ่ง
ต่อยดิ
แย่แล้วพี่แย่แล้ว เออ ดีให้น้องทำงานยากหน่อยจัดหน่อยเว้ยเออจัดหน่อยเว้ยจัดให้น้องยากหน่อยเว้ย ดูดิ เออยังไงยังไง ยังไงบอกดีแบ็คเดินใส่ดิเราเราถอยเสียเปรียบเขา เราถอยเราถอยเสียเปรียบเขาเลย เดินใส่บล็อกแคบๆแล้วออกแคบๆยาวๆอ่ะปุ๊บปุ๊บ เนี่ยเนี่ยเออสวนเดินสวนเดินพิงเชือกกันเดินดักมา สามบาท เฮ้ยแย่เว้ยพี่แย่เว้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
แบ็คเดินสวนแบ็คเดินเวลาพูดไม่ต้องมาคุยเว้ยเออเนี่ยใส่ในล่างบน upper ด้วยพี่โดนแล้วเนี่ย เฮ้ยโดนแล้ว เอาดิไอ้เนี่ยเอาดิแบ็คเอาดิแบ็คดิ
โอ้ย ไม่ขับขา
เอ้ยเว้ยเว้ยโอ้ยเอาเฮ้ยอะไรแบ็คเดินใส่ไป เดินใส่แล้ววิ่งบินออกข้างนิดเดียวเดินใส่แล้วบินออกข้างนิดเดียวแบ็ค เยี่ยเอ้ยนั่นแหละมีลูก สาวหน่อย เพิ่ม ถอยลงมันต่อยมันได้มันไม่สวยไงเดินขึ้นได้เดินแล้วทำได้ โมดิเนี่ยโมดิออกมาลอกมองเลยซ้ายแม่นมองด้วยขวาฮุกยิงไปตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นไปออนออน สี่พันสี่พัน ออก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 มาลงไปออกมาลงไปนี่ ช่วยเราด้วยแย่แล้วเนี่ยเร็วแบ็คเร็วตาเราแล้วแบ็คหมดแล้ว อย่าอย่าอย่าใจดีแบ็คอย่าใจดีอย่าใจเออไปไปไปเออ เดี๋ยวเขาขึ้นเดี๋ยวปลายมันมาขึ้นห้าสิบวิ ไปกูล่างบนสลับที่เอาไปเยอะฮุกด้วย เออเฮ้ยเร็วแบ็คช่วยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเมาเมาเมา ยังไงแบ็คบล็อกยังไงบล็อกยังไงแบ็คบล็อกยังไง บล็อกยังล็อกยังไงเราล็อกนี่ล็อกตัวดิ ล็อกเออล็อกไปเออขึ้นแบ็คขึ้นเร็วยี่สิบวิ เร็วแบ็คเร็วทีเราแล้ว เมื่อกี้ทำเราอยู่แล้วแบ็คเร็วดิ โอ้ยโหดเลยดิใจโหดเลยดิแบ็คไปดิเร็ว เร็วดิแบ็ค เมื่อกี้ต่อยเราแรงๆนั้นเลยเร็วเนี่ยไม่ต่อยเหรอแบ็คไม่ต่อยเอาไม่ต่อยเหรอไม่ต่อยพี่ยินไม่ต่อยแล้วพี่ยินขอชุดเร็วปังๆเลย เพื่อนออกพัก